ค่ะ มี
ท่านต่อไปเลยไหมคะพี่เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะคะพี่ตั้มลืมปิดไมค์อะค่ะ
คำถามที่สอง
ค่ะท่านต่อไปคุณประภัยค่ะพี่ภัยเชิญเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณพิวานจ้า
ค่ะกราบสวัสดีค่ะ น้องไผ่ค่ะ ว่าไงคะ
โอ้ยตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นอีกแล้ว
ตื่นแล้วไม่ต้องเต้น ตื่นได้แต่ไม่ต้องเต้นนะ
<laughs> คืออยากจะถาม เรื่อง สุขภาพนะจ๊ะ
อืม
เคยป่วยมาแต่ก็ให้ พระแม่ลักษมีท่านเปิดให้แล้วเนาะแต่มันก็เป็นมานาน20 ปีแล้วแหละ ก็มีหลายกรรม ทีนี้มันมีกรรม ไอ เป็นมาก่อนโควิดเนาะมันเป็น ไข้แล้วทีนี้ก็มีเสลดมาไม่หายไปหาหมอเขาก็ บอก ไม่หาย
อืม
ทีนี้เขาบอกว่าเป็นเพราะไอ้มันเป็นเพราะโรค เขาเรียกอะไรนะโรคผิวหนังแข็ง
อืม ภูมิคุ้มกัน
อ่าฮะเขาบอกว่ามันเกี่ยวกับโรคอันนี้แหละว่า <coughs> ก็เลย สวดมนต์เวลาสวดมนต์อ่ะมันเสลดติดคอคอแห้งแต่ก่อนสวดมนต์โอ้ย เสียงแก้วแก้วแต่ตอนนี้มัน4 ปีกว่าแล้วเนี่ยเรื่องคอน่ะ
อืม
ไม่รู้จะมันจะหายหรือเปล่าหรือว่า ไม่รู้กรรมอะไรอีก
ค่ะ งั้น สรุปแล้วเกี่ยวกับสุขภาพเรื่องของการที่มีอาการที่ผิดปกติในร่างกายไม่เหมือนเดิมเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
จ้ะมี เรื่องแก้อะไรหรือเปล่า
อืม อ่ะถ้างั้นตั้งจิตนะ
แต่ชาตินี้มันชาตินี้มันจะหายไหม
ตั้งจิตอธิษฐานนะ แล้วก็บอกในใจบอกชื่อนามสกุล
โอเคจ้าขอพระบิดาได้
แล้วก็บอกวันเดือนปีเกิดไปในใจนะคะ นะ สาธุ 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 อิติ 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 เมตตา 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 อิติ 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 เมตตา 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 อิติ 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 เมตตา เมตตา เจริญพร เจริญสุข เจริญธรรม การที่ลูกนั้นมีในเรื่องของสุขภาพที่มีการแปรปรวนไป หรือเรียกว่ามีอาการ ของผิวหนังที่มีอาการหยาบและมีอาการระคายเคืองในช่องคอ เกิดจากการที่ลูกนั้นเคยได้รับสิ่งที่เรียกว่าเป็นเชื้อโรคในเรื่องของการปล่อยตอนกฎแห่งกรรม หรือภาษาของชาวโลกเรียกว่าโควิด และในช่วงที่ได้โควิดนั้นลูกเองก็มีอาการรักษาตัว คือการที่ลูกนั้น ได้ไปฉีดในเรื่องของวัคซีน เพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นสามารถปกป้องการเป็นโรคโควิด เหตุผลของการฉีดในครั้งนั้นเซลล์ต่างๆที่ได้ปะทุเกิดในการที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันได้อ่อนลง ทำให้สิ่งที่ได้รับไปนั้นมีการแสดงผลต่อร่างกาย สิ่งเหล่านี้ในบางคนนั้นฉีดไปก็มีอาการปกติ ในบางคนนั้นฉีดไปเกิดอาการที่เรียกว่ารับวิบากกรรมจากการที่เราจะต้องมาป่วยในช่วงที่มีโรคระบาด จนถึงหลังจากป่วยแล้ว ยังมีอาการตกค้างของเชื้อโรคอยู่ สิ่งเหล่านี้เรียกว่าเป็นวิบากกรรมในการตัดรอน และการตัดรอนในครั้งนี้ ในสิ่งที่ลูกนั้นเคยพลาด นั่นก็คือการที่ลูกนั้นโมโหในเรื่องของหนึ่งชาติ ลูกนั้นเคยทำสิ่งที่อาจจะเป็นเรื่องราวที่เป็นเพราะว่าไปบอกกล่าวเจ้าของบ้านที่อยู่ติดกันแล้วว่าเลี้ยงหมาก็ขอให้เลี้ยงให้ดีๆ อย่าให้มุดเข้ามากัดแมวของลูก และที่สำคัญเวลาหมามาอึหรือมาทำอะไรที่เกี่ยวกับการปัสสาวะ กลิ่นต่างๆก็จะอยู่ทั้งหน้าบ้าน แม้จะใช้ทรายตัวนี้ไปช่วยเหลือในการกลบแล้วก็ตาม แต่เจ้าของเขาก็ไม่สามารถที่จะผูก หรือเรียกว่ากักขังอยู่ในบริเวณบ้านได้ มีวันหนึ่ง ด้วยความที่โมโหว่าหมาตัวนี้ได้มากัดแมวของลูก จนทำให้แมวตัวนี้บาดเจ็บ และเสียเวลาในการดูแลรักษาร่วม 2 อาทิตย์ จากนั้นแมวตัวนี้ตาย ลูกจึงเกิดความอาฆาตพยาบาทและบอกว่า หมาตนใดมากัดแมวตัวเองตาย ถ้าไม่ผูกไว้ คอยดูนะ จะต้องตายตามกันกันไป และในวันหนึ่ง ด้วยอาการที่เจ้าของที่อยู่ข้างบ้านนั้นได้ยิน และได้ยินพร้อมกับการประกาศออกมาว่า ถ้าใครฆ่าหมากูตาย กูก็จะฆ่าคนนั้นเหมือนกัน และด้วยอาการที่อยากเอาชนะกัน วันหนึ่ง ลูกนั้นด้วยความที่ตั้งใจที่จะลองดูว่ามันจะทำอะไรเราได้ จากนั้นลูกไม่ได้ทำเอง ลูกต้มน้ำเสร็จและลูกบอกคนใช้ว่า เอาน้ำร้อนตัวนี้ไปทำให้หมาตัวนี้บาดเจ็บ และให้ตะโกนร้องไปหาเจ้าของมันดูว่ามันจะทำอะไรเราได้ เพราะหมาตัวนี้มาอยู่เขตหน้าบ้านของลูก สิ่งเหล่านี้ลูกนั้นเป็นแค่คนออกความคิด และคนที่เป็นลูกน้องนั้นได้เป็นผู้กระทำ และในการกระทำครั้งนั้นทำให้เจ้าของนั้นมีอาการที่เรียกว่าจ้องจะจองเวรกัน จนกระทั่งมีการเอาตะปูนั้นมาตอกยางรถของลูกที่จอดหน้าบ้าน แต่ลูกเห็นแต่ทำอะไรไม่ได้ ลูกจึงรู้สึกว่าถ้าหมามันมาครั้งนี้ทำเจ้าของไม่ได้ ก็แล้วแต่คนใช้จะทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกด้วยความที่คนใช้คนนี้รักเจ้ามาก จึงบอกว่าเดี๋ยวจะจัดการ จากนั้น อาการ ที่ไม่คิดว่า เธอจะทำได้ เธอนั้นได้ตอกตะปูไว้เป็นไม้ พอสุนัขหรือหมาตัวนี้เข้ามา และวางอาหารให้กิน เขาก็เข้ามากินจากนั้น คนใช้ของลูกได้เอาไม้นี้ฟาด จนสุนัขตัวนั้นบาดเจ็บเพราะรอยตะปูเต็มตัว และสุดท้ายก็ขาดใจตาย จากนั้น เจ้าของมารู้ ด้วยความที่ลูกนั้นฉลาด ก็ถือว่าตายในเขตของบ้านลูกก็จริง แต่กำลังกินของที่ลูกตาก ลูกไม่ได้ทำ แต่เป็นคนใช้ทำ จากนั้นลูกก็วางแผนให้คนใช้คนนี้กลับบ้านแล้วไม่ต้องกลับมาในช่วงตรงนี้ จนได้เคลียร์ ซึ่งลูกเองก็เป็นผู้มีเงินทองทำให้ในครั้งนั้นเจ้าของเขาเรียกเงินกับลูก พร้อมกับค่าที่หมาเขาตายไป ลูกก็อยากให้จบและจะได้ไม่ต้องมีเวรกรรมกันต่อไป ลูกจึงตัดสินใจในการที่เรียกว่าจ่ายค่าเสียหายให้ตามที่ขอจากนั้นลูกประกาศขายบ้านและหนีจากคนนี้ออกไป แต่ด้วยวิบากกรรมในตรงนั้นทำให้ลูกนั้นแม้นจะกลายเป็นผู้ที่มีอาการเกี่ยวกับร่างกาย ซึ่งลูกจะรู้ด้วยตนเอง แต่ผู้อื่นมองก็เหมือนลูกนั้นปกติไม่ได้มีอะไร ในใจที่ลูกนั้นได้กลับหรือย้ายบ้านออกจากคนนั้นไปแล้ว จริงแท้แล้ว ลูกนั้นก็ยังรู้สึกว่าทำเกินไปหรือเปล่า จากนั้นลูกก็พยายามทำบุญและขออโหสิกรรม กับสิ่งที่ได้เรียกว่าให้ความคิดกับคนใช้ไป ซึ่งตรงนั้นลูกและคนใช้คนนี้ก็มีส่วนในการรับผลกรรมในครั้งนั้นคนละครึ่ง แต่สิ่งที่ลูกได้พยายามทำดีหลังจากรู้สำนึกแล้วว่าตัวเองนั้นทำไม่ดี และจากนั้นลูกก็พยายามส่งบุญและแผ่เมตตามาให้สุนัขตนนี้ตลอด จนกระทั่งมาวันนี้ และในเวลานี้ซึ่งเป็นชาติสุดท้ายแล้ว ลูกจำเป็นเหลือเกิน ที่จะต้องบอกว่า ขออโหสิกรรม ถ้าสิ่งใดที่ได้พลาดผิดไปแม้นไม่ได้ทำเอง แต่ก็เป็นผู้ที่คิดบงการต่างๆ ได้ขอขมามาในทุกชาติแล้ว ชาตินี้จะขอทำสมถวิปัสสนา เมื่อทำเมื่อไรส่งบุญไปให้สุนัข สิ่งที่เรียกว่า สีฟ้า เจ้าของเขาเรียกว่าสีฟ้า เพราะสุนัขตนนี้เป็นผู้ที่เขาจะใส่เสื้อผ้าให้เป็นสีฟ้า และลูกเองนั้นก็จะส่งบุญด้วยการเรียกว่าเจ้าสีฟ้ามาตลอด ฉะนั้นชาตินี้จงส่งบุญเพื่อให้เจ้าสีฟ้าเขาได้อนุโมทนาและได้เป็นผู้ที่ได้บุญกับลูกและกรรมตัวนี้ก็จะได้ยุติหมดอายุขัยกันไป ขอให้ลูกตั้งใจและระลึกนึกถึงการที่ลูกนั้นได้ทำบุญมาให้เจ้าสีฟ้าในทุกๆชาติ ขอให้เขามีสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงอยู่ในอัตฐานะใดภูมิภพใดก็ขอให้มีความสุขรุ่งเรืองเจริญและลูกก็ขอให้อานิสงส์ที่ได้ทำในวันนี้ขอให้จิตใจของลูกสูงส่งและขอให้ร่างกายสุขภาพกายสุขภาพใจดีขึ้นสาธุเถินลูกรัก สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุโอ้ย
นะ
ไม่น่าละ ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
อันน้องเดี๋ยวนะ
พระบิดา พี่วัน
น้องไพ พอดีจริงๆเนาะมันจะมียาที่ว่าน้องอีกท่านหนึ่งอะค่ะ เอามาให้พี่วันเนื่องจากการที่พี่วันเนี่ย บอกพระบิดาว่าถ้าพี่วันเนี่ยติดเชื้อโควิดอะไรอีกครั้งหนึ่งเนี่ยพี่วันจะไม่ทำงานแล้วนะเนื่องจากขี้เกียจมานั่งปั้นเสียงอะไรประมาณเนี้ย ถ้า
จ้ะ
รู้สึกว่าน้อง รักษาแล้วเหมือนกับว่ายาทุกตัวเนี่ยน้องไม่หายแต่ยาตัวเนี้ยเกิดจากการที่ได้ถวายพ่อแล้วว่าถ้า มีเรื่องของอะไรที่มันทำให้เหมือนกับว่า มีการอักเสบหรือมีการกลายพันธุ์จากการที่เราอาจจะเคยได้วัคซีนโควิด แล้วทำให้เราเนี่ยมีเขาเรียกว่าเซลล์ที่ภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงหรือว่าแก่ตัวลงว่างั้นเถอะเนาะ <laughs> นะก็ เดี๋ยวพี่วันเนี่ยจะ ให้น้องไผ่เนาะบอกชื่อที่อยู่ มาทางน้องนุ่นแล้วกันแล้วเดี๋ยววันไหนน้องนุ่น พอจะเอาไปส่งให้ได้ เพราะว่าตัวเนี้ยพี่วันเนี่ยเกิดจากการที่พี่วันเนี่ยทานเองแล้วก็ เกิดจากการที่อธิษฐานตอนที่น้องเขาเอามาถวายมันเป็นสมุนไพรอะค่ะแต่ว่าพี่วันส่งไปตรวจแล้วนะก่อนที่ตัวเองจะทานเนี่ยจะไม่มีสเตียรอยด์จะไม่มี เรื่องของยาผสมอะไรที่เป็นแผนไทยเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ถ้าน้องไผ่ดูว่าน้องไผ่ อยากได้จริงๆน้องไผ่บอกมาทางน้องนุ่นแล้วกันนะคะเดี๋ยวพี่วันเนี่ยลองแบ่งปันไปให้ทานดูนะไม่ได้มีค่าใช้จ่าย
พอดีพอดี พอดีเพื่อนอยู่กรุงอยู่เมืองไทยอยู่ตอนนี้บางทีอาจจะทันโดยจีตามไปกับเขาให้เขาเอามาให้ด้วยจะดีกว่า
อา เพราะว่า
พอส่งมาแต่บางทีทางนี้เขายึดไว้
อ๋อเขาไม่ให้ใช่ไหม ถ้างั้นบอก
อือฮึ
นี้ก็ได้เพราะว่าเหตุผลเนี่ยตัวพี่วันเพิ่งจะมีผล ตอบกลับจากเขาเรียกว่ากรมวิทยาการศาสตร์การแพทย์ที่อยู่จากอุดรไปขอนแก่นนะคะ ส่งไปตรวจ3 อาทิตย์3อาทิตย์กลับมาเนี่ยใบชันสูตรเนี่ยคือเพิ่งตอบกลับมาว่าไม่มีสารปนเปื้อนใดๆที่เป็นกับยาอะไรที่จะทำให้เป็นระบบเกี่ยวกับไตอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
มันเป็นสมุนไพร แล้วก็ สิ่งเหล่านี้ตัวพี่วันเนี่ยได้ทานเอง วันหนึ่งอะที่พี่วันเคยเล่าบอกอะค่ะไปทาน เขาเรียกว่าอยู่บนเซ็นทรัลไม่กล้าเอ่ยชื่อร้านเขาเดี๋ยวกลัวเขาด่าเอา <laughs> แล้วจากนั้นเนี่ยมันมีพวกหอยเชลล์มีกุ้งมีอะไรทุกอย่างที่สดๆอะค่ะหัวหนึ่งเขาคิด813บาทต่อคนนะคะแล้ว ลูกอะ แล้วก็คนที่ไปในโต๊ะเดียวกันน่ะท้องเสียหมดเลย แล้วก็มีอาการของ food poisoning นะตัวพี่วันคือกินตัวนี้อยู่แล้ววันละเม็ดบางทีพี่วันก็กินเช้าเย็น2เม็ดแล้วแต่ว่าพี่วันออกไปข้างนอกไหมถ้าวันไหนไม่ได้ออกพี่วันก็กินเหมือนบำรุงเม็ดเดียวค่ะ จากนั้นพี่วันรู้สึกว่า การติดเชื้อหรืออะไรที่พี่วันเนี่ยเคยอยู่กับคน20คน30คนเหมือนเราปฏิบัติธรรมอะเนาะ นะแล้วมันจะขึ้น เวลาวัดอะค่ะ มันเคยขึ้นขีดสีแดง2ขีด แล้วพี่วันเนี่ยจะเสียงหายน็อกเลยตั้งแต่มากินตัวนี้อันนี้ ไม่ ได้คิดว่าจะเป็นผู้ที่มายุยงให้น้องกินหรืออะไรนะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ารักษาทางไหนไม่หายแล้วเนี่ยพี่วันมองว่าตัวเนี้ยพี่วันเอาไปกินแล้วก็ในขณะที่กินเนี่ยรอบโต๊ะมี food poisoning เต็มเลยยกเว้นตัวพี่วันคนเดียวแล้วลูกก็เลยมาถามว่ามาม่าทำไมมาม่าไม่เป็นอะไรคนอื่นเขาแบบต้องไปนอนให้น้ำเกลือโรงพยาบาลหนูยังต้องนอนแล้วยังต้องรู้สึกแบบว่าจะอาเจียน นะเขาก็ต้องมากินแบบแลคซินอล400มิลลิกรัมกินอะไรแต่เรานอนหลับเฉยจนเขาต้องมาปลุกว่ามียาตัวนั้นไหมมีตัวนี้ไหมจนเราเลยบอกเราก็ต้องจับปุ๊บอ้าวรู้ก็เลยอุ๊ยตายแล้วหนูกินอาหารเป็นพิษเนี่ยอาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ย นะสุดท้ายสิ่งที่พี่วันเจออันหนึ่งเลยที่กินตัวนี้แล้วพี่วันไม่เป็นทั้งที่โต๊ะอาหารกินอาหารเดียวกันหมดเลยแล้วก็อันที่สอง
นะ
พี่วัน คนเขาติดโควิดหมดพี่วันมีเชื้อว่าติดนะแต่พี่วันไม่มีอาการ พี่วันไม่มีอาการ
พอดีเลยเพราะหนูก็เป็นโรคภูมิแพ้ด้วยนะกินอาหารทะเลก็ไม่ค่อยได้
ใช่ เนี่ยกินตัวนี้แล้วจะเห็น
คัน คันคัน
ใช่ใช่กินตัวนี้แล้วจะเห็นเลยว่าตัวเองเหมือนเป็นคนที่เหมือนเซลล์หรืออะไรยีนของเราตัวเนี้ยมันแข็งแรงขึ้นแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรหมอเขาก็งงกันนะคะว่าเอ้า ทำไมลูกก็ติดโควิดทำไม แม่ไม่เป็นแล้วทำไมถึงลูก กิน food poisoning แพ้หมดทำไมแม่ไม่เป็นก็เลยบอกกับหมอว่าเนี่ยกินตัวนี้แม้กับน้องตั้มเนี่ยพี่วันก็บอกค่ะพี่วันพอดีน้องตั้มเนี่ย พอดีตอนนั้นน่ะบอกจะส่งตรวจบอกเพราะว่าคุณหมอตั้มหรือน้องตั้มเนี่ยเขาเป็นระดับสูงอยู่ที่ เขาเรียกว่าโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีเลยแล้วพี่วันก็เลยขี่ไปที่อนามัย8เลยค่ะที่ทางไปแถวขนส่ง ขอนแก่นแล้วปรากฏว่าผลออกมาเนี่ยเป็นที่น่าประทับใจลูกก็ happy อะไรก็ happy โทรไปบอกคุณไบรอันที่แคนาดาว่าเนี่ยไบรอันต่อไปน่ะถ้าเกิดเจอใครเป็นโควิดหรือป่วยอะไรที่เกี่ยวกับเคยฉีดโควิดแล้วมันแบบภูมิมันต่ำลงแล้วมันป่วยง่ายนะมันเป็นเหมือนหวัดเรื้อรังอะไรเงี้ยกินตัวนี้แล้วหายหายจริงๆ <laughs> ตัวนี้คือ
สาธุสาธุ
ใช่ตัวนี้น่ะเจอกับตัวเอง
ให้หายจริงๆเด้อ พระบิดาเปิดกรรมให้แล้ว
<laughs> ไม่ จริงๆนะน้องไพลอง บอกมาทางน้องนุ่นดูนะแล้วเดี๋ยวน้องนุ่นเขา
จะ เดี๋ยวจะติดต่อไปกับน้องนุ่นเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าตอนแรกเนี่ยยังพูดกับน้องนุ่นน้องอีกคนนึงอะค่ะ
ดีใจจังเลย
ว่า น้องเปิ้ลว่าเฮ้ยพระบิดาคงให้อันนี้แหละมาช่วยสถานธรรมมาอะไรเงี้ยแล้วก็จากนั้นเนี่ย คือน้องตั้มเนี่ยเป็นคนที่หนึ่งสามารถดู OPD card แล้วก็ดูอะไรที่เกี่ยวกับประวัติการป่วยของพี่วันได้หมดน้องก็งงน้องเคยเห็นพี่วันแบบติดครั้งแรกตอนนั้นยังไม่เจอสมุนไพรตัวนี้ ก็คือป่วยแล้วป่วยแบบเสียงหายเลยค่ะแล้วเจ็บคอกินข้าวไม่ได้จะบอกน้องตั้มพี่วันไม่ไหว
วันนั้น คุณพี่พูดเรื่องยานี่แหละหนูก็สนใจอยู่นะ
อืม เนาะเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงลองไปกินดูถ้ากินแบบนี้ได้ยังไง ก็ติดต่อมาช่วยเหลือสถานธรรมเอาเนาะ
จ้ะเดี๋ยวหนูจะ
อืม
จ้ะเดี๋ยวหนูจะติดต่อกับเพื่อนก่อนเนาะยังไงถ้าไม่งั้นก็จะให้ส่งมาทางนี้เลย
จ้า จ้าจ้าเพราะว่า
ลองเสี่ยงดู
ไม่ต้องว่าลองเสียงนี่แหละ <laughs> นี่อายุอันนี้พูดตรงๆนะ
ไม่ใช่เสี่ยงส่งมาน่ะนะเสี่ยงส่งมามันจะถึงไหมอ่ะ
อ๋อเสี่ยงส่ง
เออฮะ
<laughs> เสี่ยงส่งนึกว่าเสี่ยงเนี่ยพี่วันจนคนไปบอกว่าเอ๊ะพี่วันทำไมไม่เหมือนคนจะ60เลยเหมือนนู่นนี่นั่นก็บอกว่าเฮ้ยแต่ก่อนเนี่ยป่วยก็ป่วยน็อกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยเหตุของการพอมาเจอตัวนี้แล้วเราเอาตั้งอธิษฐานกับพ่อว่าเนี่ย
กลัว
ถ้าด้วย บุญอันใดที่ได้กระทำแล้วเนี่ยถ้าเกิดเซลล์ของเราตัวนี้มันแย่ต่อสภาวะสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันของโลกเพราะตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่ อันนี้ น้องเจ้าของเพจนะ น้องชุติการแก้วมากเขาจะรู้ว่าเขาคุยอะไรกับพี่วัน เขาเป็นคนที่รักสถาบันกษัตริย์มาก วันที่นะ ท่านเจ้าหญิงท่าน เหมือนมีอะไรที่โคราชนี่แหละเป็นลมหรืออะไรเงี้ยเขาก็มาถามกับพี่วันนี่แหละ พอมาถามปุ๊บเนี่ย พระองค์ท่านก็บอกก็ตอบเขาไปเนาะพอตอบไปปุ๊บเรารู้เอายังไม่มีแถลงการก็เลยไปลบ พอไปลบเสร็จปุ๊บมันก็เป็นเรื่องอะไรที่เราเนี่ยก็เข้าใจอะค่ะว่าเรื่องของการแบบมีชีวิตต่ออายุหรือการจะทำงานต่อต้องมีอะไรอะไรแต่เราก็ไม่สามารถที่จะไปเปิดเผยอะไรได้เพราะมันเป็นเรื่องขององค์พระเบื้องสูงแล้วเราก็รู้สึกว่าเราต้องเคารพนบนอบเราไม่ควรที่จะ ไปอะไรแต่วันหนึ่งเนี่ย ตัวเนี้ยก็เลยได้บอกกับเขาว่าน้องเอิง กับน้องวีรวัฒน์ ถ้าผลตรวจมาเมื่อไหร่ พี่วันเนี่ย จะเก็บตัวนี้ไว้ให้หนูนะเพราะเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนเราได้อธิษฐานจิตแล้วอะค่ะแล้วจากนั้นเนี่ยก็เราก็เลยบอกว่าเราจะดูคนในสถานธรรมถ้าทุกคนแบบว่าโอเคกลับมาแบบแข็งแรงกระปี้กระเป๋าแล้วก็มีชีวิตชีวาอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้ทุกคนรู้ว่าตัวเนี้ยมันไม่ได้มีเราส่งไปตรวจแล้วมันไม่ได้มีอะไรที่เสียแล้วก็มีใบรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยสุดท้ายพี่วันก็เลย มาบอกน้องๆว่า ตัวเนี้ย รอให้ผลมันออกมาก่อนเราจึงจะแบบว่าบอกกันได้แต่พี่วันเนี่ยด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยพี่วันเนี่ยอธิษฐานว่าถ้าพี่วันเนี่ยป่วยอย่างนี้ออกมาแบบเหมือนว่ามาช่วยในการปฏิบัติธรรมร่วมกับเพื่อนแล้วบางทีเพื่อนเขาเห็นเราว่าเรารักษาศีลเนาะกายวาจาใจใครบริสุทธิ์บางทีเขาก็อยากเอาให้10นิ้วของเราตัวเนี้ยแตะหัวให้พรเขาอะไรประมาณเนี้ยมันก็ต้องใกล้ชิดกันถูกไหมน้องไผ่ ตรงนี้มันอาจจะ
จ้ะ
ถ้าร่างกายเราเหมือนอ่อนแอหรืออะไรเงี้ยบางทีก็เป็นไปได้ที่เราอาจจะว่า ภูมิเราอ่อนแอทั้งที่คนที่เข้ามาเขาก็ไม่ได้ป่วยเป็นไรหรอกแต่ภูมิเราอ่อนแอไงแต่สุดท้ายพอมาทานตัวเนี้ยลูกอายุ20ลูกอายุ21กับ22กับ23นะอายุ22กับ23แต่ลูกกลับแบบว่า น็อกเพราะไอ้ซูชิบนนี่แหละบนเซ็นทรัลนี่แหละนะจนท้องเสียแล้วก็ปวดหัวอาเจียนนะแต่เราไม่เป็นอะไรเลยแล้วเราก็เลยมาดูว่าอาจจะเป็นเพราะยาที่อธิษฐานกับพ่อไว้ว่าถ้าเขาเป็นสมุนไพรที่ดีจริงขอให้เป็นสมุนไพรที่มีอายุวรรณะสุขะพละที่ดีให้กับลูกในการที่จะมีขันธ์ห้าในการสอนธรรมตัวนี้อาจจะ ถ้าน้องไพศรัทธาหรืออะไร
มันเป็น มันเป็นแคปซูลเหรอคะ
มันเป็นแคปซูลสีน้ำตาลค่ะแล้วก็มันก็เป็นเม็ดยาแคปซูลแต่ว่าเวลาทานไปแล้วเนี่ย
อ๋อ
มันจะมีกลิ่นเหมือนสมุนไพรอะค่ะนะ เคย
โอเค
ไม่รู้ถ้าใครเกลียดกลิ่นสมุนไพรนี่จะกินได้ไหม
ไม่เป็นไรหนูไม่นี่หรอกหนูน่ะกินได้ทุกอย่าง
อืม เออถ้ากินได้ทุกอย่างนะ <laughs> ถ้ากินได้แล้วเนี่ยอร่อยอร่อยพี่วันเนี่ย จนบอกกับน้องนักศึกษาที่อยู่บ้านพักอะไรที่เขามาขอเรียนหนังสือราชภัฏค่ะแล้วต้องแบบมาเช่าบ้านเราอะไรก็บอกว่าหนูจ๋าถ้าเกิดอ่ะ
เชื่อไหมห
อืม
นูเป็นมา20 ปีแล้วนะเนี่ย
อืมมันมาออกอาการ 4 เดือนใช่
โรคผิวหนังแข็งอ่ะ
ลองทานดูนะเพราะว่า
แล้ว
มันจะเหมือนไอ้ตรงข้อแขนอย่างนี้ใช่ไหมมันเป็นแบบย่นย่นแข็งแข็ง
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะเวลา หนาวหนาวน่ะมันจะเป็น ปลายนิ้วน่ะมันจะดำเลยนะเลือดมันไม่ไปส่งเลี้ยงปลายประสาท
อืมนะ
แล้วทีนี้ผิวมันจะแข็งมันจะตายเลย หมอเขาว่า
อ๋อ
แต่ก่อนนะหนูต้องไปเข้ายาทุก2-3 เดือนนะแต่ก่อนน่ะมัน
จ้ะ
เหมือนกับผีตายซากเลยแหละแต่ก่อนหนูป่วยน่ะเป็นหนักๆอ่ะเพราะหลายกรรมด้วยแหละแต่ก่อนน่ะ
จ้ะ ลองเอา
แต่ตัวนี้คงจะเหลือแต่กรรมตัวนี้อ่ะ
จ้ะถ้าเหลือตัวเดียวตัวนี้ก็แก้กรรมเสร็จแล้วลองทานตัวนี้ดูเนาะเพราะตัวนี้พี่วันก็จริงๆพี่วันเนี่ยจบพยาบาลนะแล้วก็ น้องตั้มอะไรก็จบพยาบาลเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราทานแล้วเราดีขึ้นแล้วตอนนี้น้องตั้มเนี่ยเขาเป็นคนที่อยู่ในโรงพยาบาลแล้วเป็นคนที่คอนแทคกับคุณหมอให้พี่วันตอนที่พี่วันเนี่ย ป่วย ATK ตัวเนี้ยขึ้น2ขีดแดงครั้งแรกเนี่ยพี่วันแบบว่าเสียงหายเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญแบบ คือเหมือน โมโนพิลาเวียเรากินแล้วเรารู้สึกแบบว่าเราก็โอเคนะ ในส่วนหนึ่งแต่ว่าเรายังไม่หายเจ็บคอเรายังนู่นนี่นั่นคือเหมือนมันลามไปหมดนะคะสุดท้ายพอครั้งที่สองมาครั้งที่สองเนี่ยก็เลยอธิษฐานกับพ่อว่าถ้า คุณแม่ของลูกเนี่ยนะดีขึ้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะไม่ต่ออายุก็ได้ขอให้ท่านเนี่ยได้ไปแบบจบกิจถ้าไปแบบอย่างนี้ลูกยังห่วงอยู่สุดท้ายให้ยาตัวนี้ไปแม่กลับมารู้สึกตัวแล้วก็คลานออกมาอะไรได้สักพักแล้วพอจะหมดอายุขัยจริงๆอันเนี้ยท่านคือคล้ายๆติดเตียงเลยค่ะพอติดเตียงก็ให้ทานยาตัวนี้ใช่ แล้วท่านก็เหมือนแบบไม่เบลอไม่ถึงกับไม่รู้เรื่องขว้างปาอะไรใส่อะไรไม่มี ทั้งที่คุณหมอเขาก็บอกว่าท่านน่ะมีอาการแบบ3จุดแล้วนะคือคล้ายๆแบบว่าเนื้อสมองของท่านน่ะถูกทำลายเส้นเลือดตีบ นะ
อ่ะฮะ
ในส่วนตรงเนี้ย
โอเคเนาะ
เนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ น้องนุ่นแล้วกันเนาะติดต่อมาแล้วก็
จ้ะเดี๋ยวหนูจะติดต่อกับน้องนุ่น
เพราะตอนนี้ก็ได้น้องมีน้องนุ่น น้องนุ่นก็ จะแบ่งให้น้องไผ่เนาะแล้วก็จะมีน้อง วีรวัฒน์เนี่ยต้องถามน้องกิตรวีอีกทีนึงเพราะว่าน้องวีรวัฒน์เนี่ยคุณหมอเขาก็ดูแลดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าน้องวีรวัฒน์จะมีอาการเกี่ยวกับไตส่วนน้องเอิงเนี่ยเป็นไรที่หนึ่งน้องเอิงกับพี่วันจะรู้ว่าน้องเอิงเขาก็ป่วยอะไรที่เขารู้ตัวมานานเราก็เลยอธิษฐานกับพ่อว่าถ้ามีปาฏิหาริย์ ถ้าหมอรักษาน้องไม่หาย ขอให้ยาตัวเนี้ย นะไปช่วยให้ผู้ คุมกฎแห่งกรรมที่เป็นตัวเซลล์ตัวนี้รับรู้ว่าตัวเนี้ยท่านจะบิณฑบาตแบบไหนตัวนี้เราก็เลยยังเก็บให้ แล้วก็ด้วยความที่ตอนแรกไม่ได้ให้น้องไปเพราะว่าถ้าใครมีอาการที่เราต้องระวังเราต้องส่งตรวจอย่างเดียว จนมีใบยืนยันมาจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ที่8แล้วค่ะว่าไม่พบสารผิดปกติ
ก่อนแต่
ค่ะ
ไปตรวจแรกๆนะหมอเขาว่า ล้านหนึ่งจะมีคนเดียวนะที่ป่วยโรคนี้เขาว่าอย่างนี้เนาะ รักษาไม่หายว่ะโอ้ยตลอดชีวิตโอ้ย
<laughs> ไหนๆไม่หายเราลองเอาตัวนี้ไปก่อนเนาะเดี๋ยวพี่วัน
โอเคจ้ะ
ให้น้องนุ่นจัดส่งให้นะอันนี้ก็ดูแลกันไปเนาะขอบคุณ
โอเคจ้ะจ้ะขอบคุณมากๆมากๆจ้ะ
จ้ะ ขอบคุณที่ดูแลสถานธรรมด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
สาธุสาธ
สาธุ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 ค่ะ
ุ
ก็ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม